งานกฐินก็มีปีละครั้งเท่านั้น แรมค่ำหนึ่งเดือนสิบเอ็ดถึงกลางเดือนสิบสอง ใครได้ทอดก็ถือว่าได้บุญมากกว่าการทอดผ้าป่า ใครไม่มีโอกาสได้ไปทอดกับเขา หรืองบสตังค์ไม่พอก็อย่าไปน้อยอกน้อยใจ มีบุญอย่างหนึ่งที่เรียกว่าอนุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญ ใครได้อนุโมทนาส่วนบุญเมื่อรู้ข่าวการบำเพ็ญบุญกุศลเกี่ยวกับเรื่องการทอดกฐินหรือบุญอย่างอื่น คนที่ไม่ได้มีโอกาสไม่มีทรัพย์ไม่มีโอกาสไปแม้แต่อยู่ที่บ้านก็ได้บุญด้วยกัน ก็คือบุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนาส่วนบุญก็ยินดีกับเขา การทอดกฐินก็เกิดจากการที่พระพุทธเจ้าท่านให้พระเนี่ยหาผ้าหรือให้โยมร่วมกันทำผ้าถวายพระได้ไม่ต้องลำบาก เมื่อสมัยพระพุทธเจ้าที่ประเทศอินเดียนั้น เมื่อออกพรรษาแล้วพระก็ต้องไปหาผ้า คือก็ไปเก็บผ้าตาม ที่พันศพห่อศพบางศพก็เผาบางศพก็โยนทิ้ง ก็เอาผ้าไปพันไว้ พระท่านก็ไปดึงมาไปบังสกุลมา ก็เป็นโอกาสดีที่พระเราเนี่ยได้เข้าใกล้ศพได้ปลงอนิจจังว่าเราเองก็จะต้องตายอย่างนี้ ต้องเน่าอย่างนี้ต้องทิ้งร่างไปอย่างนี้ เมื่อท่านไปดึงผ้ามาทำ หรือเอามาทำสะดึง หรือว่าเอามาเย็บมาร้อยมาทำเป็นจีวร ก็ได้ใกล้ชิดกับความตายมากขึ้น จุดประสงค์นี้ที่พระเจ้าให้พระเราพิจารณาหรือทำจีวรเพื่อต้องการที่จะได้นำไปใช้ห่ม ฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็มีบริวารกฐินหรือกฐินทาน หรือกฐินที่เป็นบริวาร จุดมุ่งหมายจริงก็คือการทำจีวรนั่นเอง ปัจจุบันก็จะมีเครื่อง อุปโภคบริโภคแม้แต่จตุปัจจัย ก็ไปร่วมเป็นบริวารกฐิน เพื่อพระท่านจะได้บูรณะวัด อีกอย่างหนึ่งญาติโยมก็จะได้มาร่วมกัน มีความสามัคคีในการทำขนม ในการที่จะแต่งตัวในการที่จะมาฟ้อนรำขับร้องหรือช่วยงานวัดต่างๆทำความสะอาดวัด ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้เลี้ยงอาหาร ก็เป็นโอกาสดีที่พวกเราได้ชวนญาติพี่น้องได้ร่วมกันทำบุญ ทำให้พระท่านไม่อึดอัดเพราะพระบางวัดเนี่ยอยู่กันสี่ห้ารูป จะทำงานไม่ได้คนเดียว ก็จะต้องมีญาติโยมที่เป็นเจ้าของวัด มาช่วยกันดูแลทำความสะอาดตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ล้างถ้วยล้างจาน เลี้ยงแขกเกือที่มาเป็นการเชื่อมต่อระหว่างวัด และประชาชนรอบวัดและคนที่อื่น เมื่อได้ทำบุญได้สร้างทอดกฐินแล้ว ก็จะเป็นที่ รื่นเริงบันเทิงใจก็มีการแห่รอบพระอุโบสถบ้างรอบศาลาบ้าง ก็เป็นเทศกาลที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้ที่พวกเราชาวพุทธก็จะได้เริ่มดูแลพัฒนาวัด พัฒนาตนเองได้สร้างบุญสร้างกุศลกัน เหตุนั้นเมื่อถึงเทศกาลนี้ญาติโยมก็อย่าลืม แม้แต่เงินร้อยเดียวก็เป็นช่วยกฐินได้ผ้าผืนเดียวผ้าสบง ผ้าสบายหรือว่าผ้าไตรก็เป็นบริวารกฐินได้ก็เหมือนกับเราทอดกฐินนั่นแหละอย่าไปคิดว่าเอ๊ะบริวารกฐินจะต้องใช้เงินมากเท่านั้นเท่านี้อันที่จริงไม่เกี่ยวมันอยู่ที่ความศรัทธาอยู่ที่ความตั้งใจถึงแม้ว่าจะได้สิบล้านร้อยล้านแต่สู้ความตั้งใจสู้ความศรัทธาไม่ได้ฉะนั้นบุญไม่ได้อยู่ที่เงินมากแต่อยู่ด้วยศรัทธาอยู่ด้วยความตั้งใจเมื่อทำแล้วขณะถวายก่อนถวายถวายแล้วต้องมีจิตใจที่เบิกบานมีความอิ่มเอิบบุญก็จะได้เต็มที่แล้วอย่าลืมว่าต้องแผ่เมตตาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวรญาติพี่น้อง เมื่อเป็นเช่นนี้ญาติโยมมีใครมาชวนเราไปทอดกฐิน มีใครชวนเราไปร่วมงานกฐินบริจาคงานกฐิน บาทสองบาทก็ร่วมกันไป เราก็จะมีความปลื้มปิติว่าชาติหนึ่งเราได้อนุโมทนาชาติหนึ่งเราได้บูชาคำสอนของพระพุทธเจ้าชาติหนึ่งเราได้ บริจาคทรัพย์เพื่อดูแลทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็จะเป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์แก่เราในชาติภพต่อไปจะได้ไม่อดไม่ยากไม่ยากไม่จนเจริญพร